สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการร้อยมาลัยดอกไม้กันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือเข็มค่ะ ลักษณะของเข็มนะคะจะเป็นแท่งเหล็กยาวๆแบบนี้ตรงปลายนะคะ จะมีรูไว้สำหรับการร้อยด้ายนะคะ ดอกไม้ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือดอกปีบค่ะ ต่อไปก็คือใบตองค่ะ เราจะฉีกใบตองนะคะเป็นสองใบให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ใช้วิธีการกะได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กรรไกรค่ะ ตัดลงไปนะคะ เราก็นำใบตองทั้งสองใบนะคะ มาตั้งไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับนะคะ พับขึ้นมา แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกขึ้นมาค่ะ แล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิก หลังจากนั้นเราจะตัดปลายแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะสอดลงไปด้านในค่ะ ด้านนี้นะคะเราก็ตัดปลายเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปด้านในนะคะ อย่างนี้เลย ค่อยๆจับแต่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนเกินออกมาค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานรองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นต่อไปนะคะ เราจะใช้เข็มร้อยมาลัยนะคะ เราก็จะเสียบลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็เราก็เสียบลงมานะคะ อ่า เสียบลงมาให้พอดีกับมือที่เราถนัดได้เลยนะคะ อาจจะไม่ต้องเสียบลงมาด้านล่างจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะนำดอกปีบนะคะ หรือว่าดอกกาซองค่ะ นำมาตัดนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเสียบลงไปบริเวณนี้นะคะ ค่อยๆเสียบลงมาค่ะ ตอนที่เสียบนะคะ เราจะต้องระมัดระวังอย่าให้โดนมือนะคะ อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ค่อยๆลูดลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ค่อยๆลูดลงมาด้านล่างนะคะ และเราก็จะมีการจัดวางนะคะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะวางไว้เป็นสี่แฉกแบบนี้ค่ะ เราจะวางไว้ในลักษณะแบบเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะเราจะวางไว้ในลักษณะแบบนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะตัดดอกปีบเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วเราก็วาง ไว้ระหว่างกลางค่ะ ดอกไม้อันนี้นะคะค่อนข้างที่จะบอบบางดังนั้นเราจะต้อง ร้อยเบาๆนะคะค่อยๆระมัดระวังในการร้อย แล้วก็อาจจะเสียบมาก่อนแบบนี้ รูดลงนะคะแล้วก็ไว้ระหว่างกลางค่ะ รูดไว้ระหว่างกลางแบบนี้ค่ะ มันจะอยู่ระหว่างพอดีและเราก็เสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเสียบระหว่างกลางแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆได้เลยร้อยดอกไม้ลงไปในเข็มร้อยมาลัยนะคะเป็นการ ฝึกเบื้องต้นนะคะเราก็อาจจะนำดอกไม้มาแล้วก็มาฝึกในการร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเสียบลงมานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้เป็นการร้อยมาลัยดอกไม้ดอกไม้ที่ใช้ก็จะเป็นดอกปีบนะคะเด็กๆลองทำกันดูนะคะ ลองฝึกร้อยไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือดอกไม้ที่เราร้อยได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราสามารถนะคะนำมาร้อยลงมาใส่ลงไปในด้ายนะคะ ให้เป็นพวงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้มีขนาดใหญ่เป็นพวงมาลัยนะคะก็ได้ เพราะว่าตรงด้านปลายของเข็มนะคะ จะมีรูไว้สำหรับการใส่ด้ายนะคะ เราก็สามารถร้อยใส่เข้าไป แล้วก็ดึงมาตามด้ายได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ